เรียน ท่านคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีวรภพ หมื่นโฮ้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำจำ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ขอรายงานผลลัพธ์ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาการประเมินผลการพัฒนางาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการจำเป็นของผู้เรียน ร่วมมือภาคเพียร จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูใส่ใจทุกครา สนับสนุนให้ครูพัฒนานำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาลงสู่ผู้เรียน จัดทำรายงานการประเมินผลของตนเองของสถานศึกษา เพื่อนำพาการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอก ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่มีของผู้เรียน คุณครูทำวิจัยชั้นเรียนอย่างน้อยปีละเรื่อง ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ปราดเปรื่อง รักษามาตรฐานพัฒนาอย่างต่อเนื่องสืบไป ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ดูแลกำกับ โดยแบ่งกลุ่มงานออกเป็นสี่ฝ่าย บริหารนโยบาย โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง คัดกรองช่วยเหลือผู้เรียน ลงเยี่ยมเยียนบ้านด้วยตนเอง สร้างโอกาสความเสมอภาคทางการเรียน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ สาม การบริหารเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ระบบสคูลมาสเตอร์ นวัตกรรมเชิงรุกที่ดีในการบริหาร นวัตกรรมการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สมาร์ทฟาร์ม การบริหารการจัดการสถานศึกษา เน้นการพัฒนาตามบริบทของชุมชน ขยายผลเผยแพร่แก่สถานศึกษาอื่นอยู่เป็นนิจ ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างเครือข่ายที่ดีด้าน ไอ ซี ที และวิชาการ เครือข่ายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เครือข่ายคุณธรรมเสริมทักษะชีวิต เพื่อผลิตให้เด็กเก่งดีมีวินัย ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องประจำสม่ำเสมอ สัมมนาศึกษาดูงาน นำความรู้ทักษะที่ได้มาบริหารจัดการสถานศึกษา อีกทั้งส่งเสริมพัฒนา ผู้เรียน ครู โรงเรียน ได้รับรางวัลทางการศึกษา ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การนิเทศชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สภาพก่อนการพัฒนา โรงเรียนบ้านน้ำจำ ได้มีการส่งเสริมและยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน หากแต่ผลสะท้อนการทดสอบระดับชาติกลับถดถอย ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต คะแนนต่างลดน้อย ผลคะแนนด้อยกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย หก ขั้นตอน ดังนี้ ประชุมวางแผนเตรียมการ ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ผลการทดสอบระดับชาติของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา อาทิ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นบุคคลที่มีผลการปฏิบัติราชการระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม โรงเรียนบ้านน้ำจำ ได้รับรางวัลเสมา โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน บริหารงานโดยใช้หลักคุณธรรม น้อมนำปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่การศึกษาของประเทศชาติสืบไป ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าหมายมุ่งพัฒนาการบริหารงานสถานศึกษา ยึดมั่นแน่วแน่ในเจตนารมณ์อันเนิ่นนานมา ขอเป็นหนึ่งในฟันเฟืองช่วยขับเคลื่อนการศึกษาของชาติไทย สวัสดีค่ะ